ดีใจมากค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเป๊ปซี่เหมือนเป็นตัวแทนของวัยรุ่นด้วยแล้วก็ครอบครัวด้วยที่แบบว่าออกมาซ่ากันเป็นเหมือนความฝันอะไรเงี้ยเหมือนกับหนูด้วยค่ะที่แบบว่าเออก็ทำความฝันตลอด แล้ววันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเปิดงานนะคะ ร้องเพลงของตัวเองด้วยค่ะสามเพลงด้วยกัน แล้วก็งานจัดใหญ่มากๆนะคะ มีโดมให้เข้าไปถ่ายรูปกันด้วย
ดูจากที่มานาน
ค่ะ
ที่มานานก็ตั้งแต่รู้จักที่มาตั้งแต่โลโก้เก่าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้เป็น New Era นะคะ ได้ปรับโลโก้ใหม่ด้วย ต้อนรับอะไรใหม่ๆค่ะ ยอดเยี่ยม
ค่ะงานน้องมีหลายวันเลย
ใช่ค่ะ ก็เพื่อนๆสามารถมากันได้นะคะ อย่างที่หนูบอกมีเป๊ปซี่ให้เราได้ดื่มกันนะคะ อากาศร้อนๆก็ดื่มเป๊ปซี่ก็ชื่นใจนะคะ แล้วก็วันนี้มีโชว์จากเนเน่ค่ะ แล้วก็พ็อกซี่แล้วก็โฟอีทว่าคุณนนทานนท์นะคะ ใช่ แล้วก็มีโดมมาถ่ายรูปกันค่ะ
เนเน่วันนี้มีเพลงพิเศษเพลงของพี่สเปียด้วย
ใช่วันนี้ <laughs> วันนี้ก็มีเพลงพิเศษนะคะ ที่เป็นเพลงของ Britney Spears ค่ะ ซึ่งเป็น Global Ambassador ของ Pepsi นะคะ วันนี้ก็ยืมของเขามาร้องอะไรอย่างงี้ก็ดีใจดีใจ เป็นเอ่อเป็นเป็นไอดอลเราในสมัยตอนที่เราเด็กๆด้วยแหละอะไรอย่างงี้ค่ะใช่จริงๆงานวันที่ ยี่สิบแปด ก็มีด้วยนะคะ มีของโชว์ศิลปินท่านอื่นๆ ที่จะได้เข้าไปในโชว์ในโดมนะคะ ซึ่งเขาก็จำกัดคนเข้าสำหรับใครที่อยากชมก็อาจจะต้องดูจากจอ แอล อี ดี ด้านนอกอะไรอย่างงี้ใช่
โอเคค่ะถามถึงงานของเนเน่เนาะเป็นไงบ้างคะกับช่วงที่ผ่านมาเป็น mentor สายนางฟ้าเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็วันนี้เพิ่งไปถ่ายรายการเสร็จมาเลยค่ะ แล้วก็วิ่งมาต่อเลยใช่ก็เป็นยังไงบ้าง ดีใจค่ะ คือเหมือนมันเหมือนได้เหมือนเราได้หวนกลับไปนะตอนนั้นที่เราเป็นเป็นนักล่าฝันนะคะ แล้วเราก็เหมือนได้แชร์ประสบการณ์ให้น้องๆด้วย เพราะอย่างวันนี้ไปคุยน้องๆก็รู้สึกเครียดมากว่าเหมือนแบบ เหมือนเรายังไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไง เราจะต้องอะไรแล้วเขาขอคำแนะนำจากพวกเราเหล่า mentor อย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกสนานดีค่ะ ก็ได้แชร์ประสบการณ์ให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็น mentor สายนางฟ้าแต่ว่าในรายการเราก็ดุเหมือนกันนะคะ
ไม่ดูไม่เคยดูเลย ไม่ไม่คือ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 พูดไงดีด้วยที่ mentor หลายคนเขาดุอยู่แล้วล่ะ ด้วยความที่เขามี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 ภาพที่เขาวางเอาไว้อะมีกฎที่เขาคิดว่ามันต้องเป็นไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบให้กำลังใจน้องๆอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าใช่พยายามให้น้องแบบว่า ปรับตรงไหนถึงจะดีขึ้น แต่นี่แต่ที่จริงมันก็ดีอยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จะหาวิธีพูดกับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับแบบว่า ลงเนาะเป็นภาพในรายการแบบว่าก็ให้เราช่วยเรียกอะไรนะแบบสายนางฟ้าเราต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่คือก็ใช่ก็นางบอกมันมันก็ไม่เชิงนางฟ้าแต่หนูก็คิดว่าน้องๆต้องการกำลังใจอะค่ะ และและเราก็ไม่ได้คนเรามันผิดพลาดกันได้ เราไม่ได้อยากไปซ้ำเติมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ก็บอกว่านางฟ้าก็ได้แหละ
เด็กๆเป็นยังไงบ้างเห็นความสามารถของเด็กๆตอนนี้ค่ะ เข้มข้นมากเลยนะเนเน่ได้เห็นความสามารถของน้องๆเด็กๆไทยเป็นไงบ้างเอ่ย
ความสามารถของน้องๆเหรอคะ หลากหลายมากค่ะ หนูทึ่งนะ หนูทึ่งที่ประเทศไทยเราไม่ได้มีเอ่ออุตสาหกรรมการบันเทิงที่ฝึกเด็กให้เป็นนักศิลปินนะคะเรามีแต่เรียนร้องเพลงเรียนเต้น แต่เราไม่ได้มีแบบว่าเป็นเป็นอาชีพหลัก ขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าพอเราได้มารายการเนี้ยเราเรารู้สึกว่าเออเด็กไทยเก่ง จริงๆเก่งมาตั้งนานแล้วที่เราเห็นแบบคนไทยไป global หลายคนมากอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากกลับมาทำให้ ให้วงการบันเทิงไทย entertainment industry มันไปได้ global มากกว่านี้ ใช่แล้วหนูรู้สึกว่ายุคนี้เป็นยุคที่กำลังจะเริ่มแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วที่แบบเพลงไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอแบบว่าพอเราทางสาย vocal เนาะแต่ว่ามีแบบว่าคลิปเก่าของเราอะค่ะว่ามันกลับมาเป็นแบบว่าคนที่เยอะเลยเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
พอพูดถึงสาย vocal เนาะก็จะมีคลิปเก่าๆของเราอะค่ะที่คนขึ้นมาแชร์ สาย vocal ของเรา
จริงๆ หนูก็ไม่ได้สาย vocal มากนะ หนูเป็นสายแบบสายเป็นตัวเองอะ <laughs> หนูหนูตอนหนูอย่าง อย่างคนจะคิดว่าเราแบบสาย vocal อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อาจจะเพราะหนูเต้นไม่ค่อยเก่งด้วยมั้งคนก็เลยแบบเทไปทาง vocal มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหไง
เราพอใช่ไหมก็ ก็ขอบคุณค่ะ แล้วว่าก็ก็ดีที่เหมือนว่าถ้าถ้าเขาเอาคลิปหนูมาแชร์ในเน็ตกันเต็มแล้วก็คิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าเขาเห็นเราเหมือนเป็นแบบอย่างที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สู้ๆ
แฟนๆรายการลุ้นว่าจะมีรุ่นพี่มาร่วมใน stage
อ๋อหนูรู้ว่าใคร หนูหนูรู้ว่ามีมีคนที่หนูรู้จักเยอะแยะมากมายก่ายกอง แล้วก็เป็นคนที่ทุกๆคนรู้จักมากมายเยอะแยะก่ายกอง เราสามารถ spoil ได้แค่นี้แต่แบบว่าโอ๊ยก็ตื่นเต้นอยากเห็นอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ ใช่ มีเอ้ยเออเขาบอกได้ไหมอ่ะ อ้าวเหรอ ไม่แต่ปีที่แล้วมันมี ปีก่อนหน้านี้มันก็มี ปีเนี้ยก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่า เออแต่มันก็มีมาเป็นปกติ แต่ปีนี้อาจจะไม่มีก็ได้
เรียบร้อยแล้ว ฝากผลงานหน่อย ฝากผลงานหน่อยลูก
ฮะ ขนมค่ะขนมค่ะร้านเนี่ยดีวานนะคะก็ ขอบคุณพี่มิกเฉลิมศรีมากที่รีวิวให้ ก็เป็นร้านที่ขนมทำกับเอ่อคุณเติ้ลนะคะที่เป็นเชฟทำขนมอะไรเงี้ยเรามา collab กันแล้วเราก็เอ่อได้ไอเดียใหม่ๆแบบอยากเอาขนมไทยเนี่ยไปไปไปจริงๆ อยากให้มันแชร์ไปต่างประเทศด้วย แล้วก็พยายามรักษาความเป็นไทยไว้อยู่ลอดช่องฝอยทองอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคนไทยชอบอะเนาะแล้วก็ยินดีมากเลยทุกคนทุกคนก็ขอบคุณมากๆทานให้อร่อยนะคะ เพราะว่าหนูอ่ะหนูรู้สึกว่ามันอร่อย ทุกคนกินก็ต้องอร่อย <laughs> ใครฝากแล้วก็ฝากผลยังไม่ฝากผล งานนะคะผลงานนะคะ ก็ All to Myself ค่ะ เป็นเพลงที่แต่งเองด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ได้พระเอก เอ็ม วี แล้ว แล้วก็กำลังคะยั้นคะยอให้เขาส่งคิวมาให้อยู่ว่าเขาคิวเยอะมากนะคะ ก็
ได้แล้วใช่ไหมคะ
ก็ค่ะ
บอกชื่อได้หรือยัง
เออ ยังใครไม่บอกค่ะ ไม่บอกเขากลัวเขาไม่มา มาด้วยนะ มาด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ ก็ฝากด้วย
ขอถ่ายภาพนี้ก่อน